สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ดร.แต๋วยังอยู่ที่ศาลาว่าการกทมอยู่นะคะ วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 23 มีนาคม 2565 นะคะ ดร.แต๋วก็ดีใจมากเลยนะคะ ที่วันนี้กลับบ้านแต่วันเลยนะคะ แต่ยังไม่กลับเนื่องจากว่าจะถ่ายทอด ความรู้ต่างๆให้กับตัวเองก่อนนะคะ เพราะว่าดร.แต๋วเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบสอนตัวเอง คือทำอะไรสอนตัวเองดีกว่านะคะ เราจะไม่สอนคนอื่น เพราะว่าคนอื่นน่ะก็เป็นแบบ บางทีเขาไม่ได้แบบมีความคิดแบบเราเนาะเราก็เลยต้องสอนตัวเองเนาะอย่างเมื่อเช้าเนี้ยอ้อยเขาเล่าให้ฟังว่าเขาฝันเห็นงู นะคะ ตัวใหญ่แล้วก็ดำใหญ่มากแล้วก็ดำนะคะ อยู่ที่ทุ่งนาอยู่ในนานะคะ แล้ว งูตัวที่อ้อยเห็นนะก็เป็นแบบลายจุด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 เป็นดอกเป็นดวงอะไรเงี้ยนะ <laughs> ก็จริงๆต้องเป็นงูดำนะคะ แต่ดร.แต๋วไม่มีสีดำแล้วก็เลยวาดภาพแบบนี้นะคะ แล้วอ้อยก็บอกว่าจำได้แค่นั้นนะคะดร.แต๋วก็เลยโอ้ยรู้แล้ว ว่าหวย จะแปลว่าอะไรอะเพราะว่าแต่ละคนที่ดร.แต๋วทบทวนวรรณกรรมมานะ แต่ละคนก็จะฝัน มีเกี่ยวกับฝันเกี่ยวกับงูเยอะเลยนะคะ บางทีเหมือนเป็นคุณป้าทอนนะคะ ก็ฝันเกี่ยวกับว่างูอยู่ในบ้านอะโอ้โหงูแบบทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ทั้งเห็นหัวงู ทั้งไม่เห็นหัวงู ทั้งเห็นแต่ลำตัวนะคะเต็มบ้านเลยนะคะ บ้านเลขที่ 038บ้านของป้าทอนนะคะ แล้วทีนี้อุ้ยดร.แต๋วก็แต่ละคนก็จะฝันที่เกี่ยวกับงูอ๋อแล้วดร.แต๋วก็เลยแปลความฝันได้ที่ไหนได้มันคือแบบนี้นะคะ งูเขาสื่อถึง หัวงูเท่าหัวงู เท่าหัวงูเนื่องจากว่า อะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าในช่วงเดือนเมษาเนี่ยเดือนเมษานะคะ จะเป็นวันสงกรานต์แล้ววันสงกรานต์เนี่ยเขาจะ รดน้ำดำหัวผู้เฒ่าไงแล้วทีนี้ <laughs> ความฝันมันก็แปลกนะให้เราแปลความฝันแบบ เขาเรียกว่าแทนที่จะแบบแต่ก็แปลกแต่ก็สนุกดีนะ เพราะว่าแต่ละคนก็จะฝันเรื่องงูอันละอันเนี้ยอย่างอ้อยฝันเนี่ยเป็นงูที่มีดอก ดอกก็หมายสื่อถึงเรื่องของสงกรานต์เนี่ยเราต้องใส่เสื้อดอกใช่ไหมคะเสื้อดอกเสื้อลายดอกเนี่ยงูของอ้อยก็เลยต้องมีเสื้อ งูของอ้อยก็เลยต้องมีดอกนะคะ <laughs> งูอ้อยเนี่ยมีดอกแล้วทีนี้พวกดร.แต๋วก็อ๋อรู้ทันทีเลยว่าเขาหมายถึงสงกรานต์นะคะ เพราะว่าสงกรานต์เนี่ยแต่ละพวกเราก็จะใส่เสื้อดอกกันไง <laughs> แล้วทีนี้แล้วทำไมเราจึงรู้ว่า หวยจะต้องเป็นเลข1331ก็เป็นเพราะว่าดร.แต๋วอะ ได้ทบทวนวรรณกรรมก็คือมี ปู่ขอนแก่นนะคะ โทรมาเล่าให้ฟังเรื่องของ มีคนเอาบุหรี่มาถวาย2 มวนนะคะ มีคนเอา มีคนเอาบุหรี่มาถวาย2 มวน มีคนฝันเกี่ยวกับบุหรี่นะคะมีคนฝันเกี่ยวกับ หน่อไม้ บุหรี่ด้วยหน่อไม้ด้วยนะคะบุหรี่ก็คือว่า วันงดสูบบุหรี่โลกนะคะก็คือวันที่31พฤษภาคม2531นะคะ เป็นวันงดสูบบุหรี่โลกนะคะที่สหประชาชาติเป็นผู้ประกาศเลยนะคะว่าวันงดสูบบุหรี่โลกก็คือ31พฤษภาคม2531นะคะแล้วทีนี้ เลข1331ก็เป็นเลข วันมหาสงกรานต์นะคะแล้วทีนี้งูเนี่ยสื่อถึงผู้เฒ่าเฒ่าหัวงู อุ้ยเขาก็ช่างแปลเขาก็ช่างให้เราแปลไปด้วยนะคะเฒ่าหัวงูเพื่อจะได้แปลว่าอ๋อ วันสงกรานต์เนี่ยเราจะต้องไปรดน้ำดำหัวผู้เฒ่าโถ โถที่แท้ก็คือ เรื่องนี้เองก็คือว่า หวยที่จะออกวันที่1เมษายน2565คือเลข13ถ้าไม่13ก็31นะคะเนื่องจากว่าดร.แต๋วเคยเมื่อปี62น่ะนางทุงสะเทวีเป็นนางสงกรานต์นะคะดร.แต๋วฝันเห็นนางทุงสะเทวีเนี่ยเขามาคุยกับดร.แต๋วนะคะที่สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะคะแล้วเขาก็เป็นคนที่สวยมาก ใครก็ต้องไม่เคยเห็นนางสงกรานต์มาก่อนใช่ไหมคะแล้วทีนี้นางสงกรานต์ที่เล่าๆต่อๆกันมานางสงกรานต์ที่มี7คนน่ะที่มี7คนนะคะนางทุงสะเทวีปี2562อ่ะนางมาคุยกับดร.แต๋วนะคะนางพูดบอกว่า มหาสงกรานต์คือวันที่13มหาสงกรานต์คือวันที่13แล้วรู้ไหมคะหวยออกอะไรหวยออก5 7 0 3 3 1ข้างล่างออก2 3จริงๆด้วยนะสำหรับนางทุงสะเทวีที่บอกตั้งแต่ไว้จริงนะคะแบบนั้นเรียกว่าจริงนะคะสำหรับงวดนี้นะคะไปหาซื้อได้เลยนะคะถ้าไม่31ก็13ข้างล่างนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้กันนะคะขอบคุณมากค่ะฝนฟ้าจะตกเลยนะคะตอนนี้ยังอยู่ที่ศาลาว่าการกทมอยู่นะคะ